นี่ครับใส่นี่เข้าไปก่อน
ตรงนี้อ่ะอ๋อ
ก็คือมันจะบอกว่าใส่ปริมาณน้อย
เออเออเออ
คือดูถ้วยจานเยอะไหม
รู้จักรู้จัก
ถ้าเยอะก็ใส่ประมาณเท่านี้ แต่ถ้าน้อยก็ใส่ขีดเดียวพอ ฮะ เขย่าเขย่าเทเลยครับป้าเขย่าเขย่าเทเลย
มันเป็นเม็ดอ่ะ
เทลง เป็นผงฮะเป็นผง
ได้
เทเข้าไปเลยป้า
ยังมันเดินเดินเข้าบ้าน
ครับแค่นี้พอป้า ใส่เสร็จปุ๊บ ป้าดันล็อก
เออ เออเออ
ดันเข้าไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
เราจะเวลาเปิดไหนนี่อ่ะ
เปิดมันจะดึงของมันออกมาใช้เอง มันจะเปิดอย่างนี้ มันจะเปิดอย่างนี้ไว้เลยครับผม
อ๋อเปิดอย่างนี้เออแล้วเวลาเข้าก็
เวลาเราใช้งานเราก็ปิด
ปิดให้สนิทโอเค
ครับผมปิดให้สนิท นะฮะ
สามอย่าง
สามอย่างแค่นั้นแต่ว่าไอ้ตัวนี้ ไอ้เกลือเนี่ย คือถ้ามันหมดมันจะเตือนบอก เราค่อยเติม
แต่ไอ้สองอย่างนี้ไม่เตือน
อันเนี้ยมันจะเตือนบอกเหมือนกันแต่อันนี้เราต้องเติมทุกครั้ง
เนี่ย เติมทุกวันเติมทุกครั้งที่ใส่
ทุกครั้งที่จะล้างครับผม
ประมาณ2 ช้อน
ก็นิดเดียวฮะดู
พอไหมหรือช้อนเดียวเองมั้ง
ไม่ถึงแล้ว ดูว่าจานเรามากน้อย
ดูว่าของน้อยน้อยน้อยโอเค
ถ้าดูว่าน้อยๆแล้วก็ใส่นิดเดียวแต่ถ้าดูถ้วยจานเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อย
เออ เยอะๆ
ครับผม แล้วก็เลื่อนปิดแค่นี้เอง เนี่ย
เอาปิดเกิน
อีกแล้ว
ปิดแล้วเนาะ ทีนี้ มันจะบอกว่าตรงเนี้ย เปิดเครื่องมาปุ๊บ จะบอกโปรแกรมล้างด่วน นะฮะ มันจะบอกล้างพวกล้างทั่วๆไป
อืม
ล้างคือถ้วยจานไม่สกปรกมากครับผม แล้วก็อาจจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสัก
ชั่วโมง 24
ชั่วโมง 20 นาทีฮะ
อืม
แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยผมจะให้ป้าเล่น เชิญครับป้า
เอาเดี๋ยวจิ๋วก่อนจิ๋ว
โอเค เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่อง จิ้มเปิดเครื่องครับผม
ไม่แตะเดียว
ทีนี้ ผมจะให้ลูกค้าเลือกว่าจะใช้โปรแกรมไหน
น้ำมันเลย
ไม่ใช่ให้มันทำมันฟ้านี่อยู่กลางคืน
ฮะ จะใช้โปรแกรมไหนแค่นั้นเอง ถ้าเมื่อกี้ถ้วยจานไม่สกปรกมาก เราก็เลือก 60 ตรงนี้ได้ 40 ตัวนี้ได้ฮะ
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นสกปรกมากเราเลือกตัวนี้
เอาเลือก
70
อ๋อ
ครับ อุณหภูมิล้างอยู่ที่ 70 องศาแต่ตัวนี้ก็จะเป็นล้างทั่วๆไป
อืม
2 ชั่วโมงกว่า ลองดูนะครับว่า ลดเวลาการล้างเหลือเท่าไหร่ ชั่วโมง 55 เราล้างตัวนี้ได้ครับ
ถ้า 40
2 ชั่วโมง ลดเวลาการล้างก็จะเหลือ ชั่วโมงครึ่ง ครับ หรือว่าล้างตัวนี้ก็ได้ 49 นาที
ว่าลดเวลาการล้างอ่ะ
49 ไม่ให้ลด
ไม่ให้ลดแล้ว
ใช่ฮะ ไม่ให้ลด แต่ว่าถ้าตัวนี้ก็คือ ล้างสิ่ง สกปรกทั่วๆไปแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม
ครับผม ล้างไม่อบนะฮะ ตัวนี้ล้างไม่อบ ตัวนี้ล้างแล้วอบด้วย
อืม
ครับผม
ทุกอันนี้ล้างอบหมด
ล้างอบหมดครับผม ยกเว้นตัวนี้
ยกเว้นตัวนี้
ใช่ฮะ
ล้างผ่านน้ำเฉย
ครับผม อันนี้ก็จะบอกว่าเสร็จภายใน 50 นาที
อืม
ฮะ ตัวนี้ก็แค่กดสตาร์ทแค่นั้นเองฮะ กด
ตรงนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรฮะ option เสริม
แค่นี้จบ
ครับ แค่นี้เองฮะแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยฮะเริ่มแล้วฉีดน้ำ ครับฉีดน้ำลงมาแล้ว
อืม
จะเริ่มขั้นตอนของมัน
นึกว่ากระจกไอ้ใสๆมองเห็นมันทำงานยังไง
อ่า เห็นก็นึกว่ามีกระจกใสๆ
พี่ฟ้าต้องหากล่องมาใส่พวกน้ำยาพวกนี้ค่ะ
ฮะ
เรียบร้อยก็ต้องรอ50 นาที
ครับ
แล้วก็เปิดออกมาก็โอเคเลย
ครับผม
เก็บชามแล้วก็ปิดไว้
ใช่ครับผม
แล้วใช้การใหม่ก็เอาไอ้นี่เติมอย่างเดียวถูกไหมถูกเอาแฟบอย่างเดียวที่ใส่
ใช่ฮะ
แอปเติมอย่างเดียว
ครับผมใช่ฮะ
โอเค
แล้วก็ถอดปลั๊ก
แล้วก็มาถ้า
แล้ว
ปลั๊กไม่ต้องถอด
เอา
น้ำอ่ะน้ำปิดไหม
ไม่ต้องปิดครับปล่อยไว้อย่างนี้เลย
ไว้อย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ไม่ต้องให้ใครไปแตะ
ครับ
อ๋อปลั๊กเขาก็เสียบไว้อย่างนี้เลย
เสียบไว้อย่างนี้เลยฮะ
ขั้นแรกก็เลือกโปรแกรมก่อนหนึ่งเปิดนี่
ฮะ ครับ
เสร็จแล้วก็เลือกโปรแกรมนะโปรแกรมอันนี้ไม่มีอบอย่างเดียว
เลือกโปรแกรม
อืม
ไม่มีอบร้อน
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยนะนอกนั้นมีอบร้อนหมดแต่จะเลือกว่าถ้า
ครับ
สกปรกมากอันนู้น
สกปรกมากก็
70
70
ครับ
สกปรกน้อยก็ลดหลั่นลงมาถ้าธรรมดาก็เอาแค่45ก็พอ
ครับ ครับผมใช่ครับผม
แล้วก็มาที่อะไรนะ ให้มัน
ล้างเร่งด่วนลด
ล้างเร่งด่วน
ฮะลดเวลาการล้างลงไป
ลดเวลาการล้างก็เปิดอันนี้
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็สตาร์ท
กดสตาร์ทแค่นั้นเอง
โอเค
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่ากดโปรแกรมผิด นะฮะ
อืม
ให้กดตัวนี้แช่ไว้ได้เลยครับ3 วินาทีกดว่าสตาร์ทเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมกด
อ๋อกดสตาร์ทเนี่ยแช่ไว้ กดผิด
ฮะ กดแช่แล้วก็ปิดเครื่อง พอปิดเครื่องปุ๊บแล้วก็เปิดเครื่องใหม่เลือกโปรแกรมทำงานต่อแค่นั้นเอง
อ๋อกดสตาร์ทแล้วปิดเครื่อง
ครับผม
โอเคถ้าไม่ปิดไม่ได้
ฮะ ไม่ได้ครับเครื่องมันยังจำโปรแกรมเดิมไว้อยู่
โอเค
ก็ล้างข้อมูลใหม่
ครับผมใช่ครับ
reset ใหม่
ใช่ครับผมฮะ
เก่งตา